นายประกิตชุมสิทธิ์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลเมืองเขลางนครจังหวัดลำปางในฐานะ ประสบกนิกรชาวจังหวัดลำปาง คนหนึ่ง ได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งมีความโทมนัสเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ในการนี้ จังหวัดลำปางได้จัดพิธีสรงน้ำพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ มีบรรยากาศในการร่วมกันสรงน้ำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ย้อนไปในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเยือน ยังจังหวัดลำปาง พี่น้องประชาชนในคราวนั้นมีการรับเสด็จพระราชดำเนิน และมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งจากการสัมภาษณ์ของผู้ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ต่อจากนั้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง ที่จังหวัดลำปางได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระองค์ท่าน มีพระราชสวนีที่ประทับใจสำหรับตัวกับผมเองก็คือ การพระราชทานพระสวนีในคราวนั้น มีความตอนหนึ่งว่าพระองค์ ได้กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำและพระองค์ท่านจะเป็นป่าในการอนุรักษ์ป่าไม้พันไม้ ต่างๆผมในฐานะข้าราชการคนหนึ่งจะ ร่วมกันอนุรักษ์รักษาผืนป่า โดยการร่วมรณรงค์ปลูกต้นไม้ให้กับพี่น้องประชาชนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน มีการปลูกต้นไม้เป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ซึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชธิดาในพระองค์ เป็นต้นแบบที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยพวกผมข้าราชการท้องถิ่นจะร่วมกันรณรงค์ ให้กับพันธุกรรมพืชพันธุกรรมป่าไม้ให้มีความยั่งยืนเป็นการรักษาผืนป่าเพื่อ สร้างน้ำให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ สืบต่อไป ด้วยความสำนึกและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ